ทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับฟอร์ฟุนเกมเมอร์เช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้เรามาถ่าย map กันอยู่ที่ map Fish นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมีคนเข้ามาในเกมนี้ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คนแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าแบบนี้ดังมากเลย ส่วนของผมเนี่ย เออผมเล่นไม่เป็นนะ เอาเอาจริงๆผมเล่นไม่เป็นคือมันเล่นยังไงใครได้สอนผมสักคนหนึ่ง ผมไม่เคยเล่น ผมเล่นไม่เป็น เห็นเขาเล่นกันเขาเนี่ยให้แค่กดเขย่าเขย่าใครมีสูตรแบบ เหมือนในคลิปนะแบบอัตอัตโนมัติแบบ auto auto กดเนี่ย auto กดแบบเนี้ย ใครได้นะคนหนึ่งมาบอกผมหน่อยนะ แล้วก็คลิปเก่าที่ผมลงไปนะ Free Fire อ่ะอุ้ยมาแล้ว อ่าเขาให้กดค้างไว้ ทุกทีให้กดค้างไว้ อ่าอ่าอะไรเนี่ยเล่นไงต่อ เนี่ยผมเล่นไม่เป็น มันเล่นไง เออ มันเล่นไง ผมเล่นไม่เป็น เอออะไรอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนมีคนถือปลาตัวใหญ่เว้ย ผมเล่นไม่เป็นจริงๆทุกคนใครได้มาสอนผมหน่อยนะ ส่วนสำหรับวันนี้ผมก็ใส่ชุดใหม่มา อย่าง เอฟ เอฟ อย่าง เอฟ เอฟ นะครับเป็นชุด ของ Roblox นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่แหละราคาถูกมากประมาณห้า Robux โอ้ผมไม่ได้เติมอะไรเลย ไป เนี่ยมันไปไงอ๋อ อ๋อ อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย ผมเล่นไม่เป็น ไม่ลืมขายปลาเลย อืมขายตรงไหนเนี่ย เออพี่ช่างต่อเรือผมไม่รู้จัก เออเออเออเอาตามคนนี้ไปแล้วกัน โอ้ เออไปทางไหน ผมไม่เคยผมจับปลาได้แค่ตัวเดียว อืมไปทางไหนพี่อ๋อเนี่ยเหรอ เออเออพ่อค้าคุยหน่อย เออ ไหนไหนอ่ะอ๋อนี่ฉันต้องการขาย ว้าวสี่สิบสี่ ซี เอส เลยอู้ เออ แล้วให้ทำไงต่อเนี่ยผมผมอยากรู้ ผมเล่นไม่เป็น อะไรอ่ะ ฮะ บั๊ก เขย่า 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 อ่า อ่าฮะเขย่าไปเรื่อยๆ อุ้ยดูคนข้างๆเนี่ยเขาเขาเล่นโคตรเก่งอ่ะ ผมโดผมกลัว มันเล่นยังไงเนี่ย อ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อกดที่ตั้งค่าเอ่อ แล้วก็ Classics ไม่เห็นเลยเลย เออกว่าความไว เอ่อ ทำไง การแปลแชทนะเปิดอยู่แล้ว เอ่อหมอกราฟิกด้วยตัวเองเอ่อ เอ่อ อะไรคืออะไร อะไรเนี่ย อ๋อ ฮะ ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ขอความช่วยเหลือกันนะ เอออะไรเงี้ยเออ จับเปิดไม่เห็นมีอะไรเลย บิด What the กับด้านกล้อง ยังไงวะ ซิตี้ฟีเอ่อเต็มหน้าจอแม่งเลย เออเปิดอยู่แล้วเต็มหน้าจอเออมันไม่มีอะไร ฮ่า อะไรเนี่ย ตัวเลือกเพื่อนยังไม่มีเหมือนไหม อะไร อ๋อ คลาสสิกละกันนะ เล่นยังไงเล่นไม่เป็นเลยส่วนตั้งค่าผมปรับไม่เป็น อะไรเนี่ย เอออ่ะฮะ อ่ะฮะ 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 เฮ้ยก็เล่นไม่เป็น เนี่ยเล่นไม่เป็น เล่นยังไง เล่นไม่เป็น เฮ้ย มาแล้ว อ้า ขอไปหาดูวิธีสอนเล่นแป๊บ กลับมาแล้วทุกคน โอเค ผมเข้าใจแล้ว ทำไมถึงผมตกปลาไม่ได้ ผมคลิกรัวเกิน เขาบอกว่าให้คลิกควบคุมเอ่อในขอบสีขาวนะ เอ่อแล้วก็ตกปลาก็ลองดูเผื่อ ได้ ส่วน เอ่อเขย่าเนี่ยผมทำไม่เป็น เหมือนเขาจะให้ผมทำในคอมแต่ ผมขี้อะไรร้อยหน้าพี่กะอะไรอะไร เออแต่ผมขี้เกียจได้ในคอมอ่ะ เพราะว่า เออเนี่ยจบ จบจบ จบ เออปลา ปลา เนี่ยเนี่ยมันบังคับยากหน่อย เฮ้ย ผมเข้าใจแล้วมันจะสลับกันผมคลิกขวาแม่งไปซ้ายผมคลิกซ้ายแม่งไปขวา อะไรวะเนี่ย งงกับเกมเกิน โอ้เพื่อค่าค่าเขาเราก็ใช้แบบแบบเริ่มต้น อือหือ โอเค โอ้ยเราทำไมมันไม่ไป บ้านานี้แม่งเลย เฮ้อ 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 อีเฮ้อ เฮ้อ จึ๊บ ชึบ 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 มาแล้ว อ่า อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 ข้าคือราชาโป อือในที่สุดก็เล่นเป็นสักที ฮ่าฮ่าฮ่า ไปต่อไปต่อไปกันต่อ หมูฮ่าฮ่าฮ่า มาสิมาสิเออ เออเอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะปลา จะเปิดที่สองตัวอ่ะ ในที่สุดก็เล่นเป็นสักทีโอเคไปหานี่ก่อน สวัสดีครับ งานงานนี้ดี ไม่ยากเกินฉันหวังว่า ว้า ระเบิดคน ไม่ขอบคุณ ฮ่าในที่สุดก็ ตกปลาเป็นสักที แล้วธิดาดูกระเป๋าดูไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงกระเป๋า เออแค่นั้น สันเลื่อยก็ไม่มีอะไรมาก ก็ คุณพ่อค้าครับผมขอขายหน่อยนะครับ ขายของครับ ครับพี่ เย้ เบ็ดตกปลา สวัสดีครับพี่พี่ขายเบ็ดตกปลาใช่ไหมพี่ โอเครู้เลยไม่ โอเคพ่อค้าเขาบายขายขายเบ็ดตกปลา สามร้อยโอ้ โห ซื้อเอ้ยดูราคาดีๆ สองพันโอ้โห โอ้อันนี้เก้าร้อย ว้าวนี่ศูนย์บาทว้าว ว้าว ว้าวเก้าร้อยดีกว่า อืมซื้อหน่อยละกันนะฮือ คือมันรวยมันเล่นเป็นแล้วอ่ะฮืออ่ะฮือไม่อยากจะโม้ ผมราชาโป ไปไปไป เออปู เขย่าเขย่าไปกดไปเรื่อยๆ แบบเดียวเลเวลสามละ ผมตึงอยากโม้ คนมันตึงมันไม่อยากโม้แค่คนมันตึงอะครับ โอ้ยป่วยก็ป่วย เอ้ย อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมปาคุณคุณจะไปไหนผมไปด้วย แป๊ก ไปต่อ ฮ่าฮ่าอันนี้เป็น อี พี แรก ฮ่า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  ส่วนเรื่องที่ขอนะที่ผมบอกว่าผมจะทำคลิปหน้า ไว้พรุ่งนี้นะน้องอ่ะเฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอก ส่วนคนเอ่อคนที่พิมพ์คอมเมนต์ใน YouTube ผมนะในคลิปล่าสุดในคลิปเอ่อ สี่วันที่แล้วอ่ะ ที่เขามาพิมพ์อ่ะ เออเดี๋ยวช่วยเข้า Discord ผมด้วยนะ เดี๋ยว ผมพาเขาไปเล่นในพวก Free Fire ก่อน เห็นเขาทักมาว่าขอเล่นด้วยเออ เลยบอกโอเค ก็เลยตอบตกลงไป ไป เดี๋ยว Discord ผมมันไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิว Discord เฮ้ยปามาทางซ้ายทางขวาก็ดีแล้ว แตก ฮ่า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  กะลูดูเออโอ้ยตกน้ำตกน้ำเออเอ่อวางไว้ตรงเนี้ย เฮ้ย ไปขายลุงเขาก่อน หมู่บ้านมูสวีท เออนี่ เฮ้ยสนขอดูเบ็ดตกมาหน่อยพี่ อยากซื้อคันเบ็ดตกปลา ฮ่า โอเค ไป โอ้ยทำไมช้าแบบนี้ ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ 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 ผมไปดูวิธีเล่นมาผมก็เลยเล่นเป็น อีอีทีแรกผมเล่นไม่เป็นหรอก โฮ้โฮ้ โฮ้ พี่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 จะไปทางไหน ไปยก เอ้ยผมเดี๋ยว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  ก็ว่าอยู่ว่าไม่เบ็ดตกปลามันแปลกๆจังวะ ไม่ได้เปลี่ยนนี่หว่า ลืมลืมลืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อยังทันยังทันพี่อย่าไปตรงนั้นพี่อย่าไปตรงนั้นเฮ้ย พี่ พี่จะไปไหน พี่ คือพี่จะไปไหนคือพี่จะไปไหน ตกปลาเมื่อกี้ไม่มีอะไร ไปตกปลาต่อ แล้วซึ่งน้องผมก็เพิ่งเล่น Free Fire ว้าวเติมเยอะมากเลยน้อง
ยิงมัน
เชเชเชตึงเกิน
เฮ้ย
อึบอึบใครเอาใครเอา สวัสดีครับพี่
เปิดพัดลมแล้วก็ห่มผ้า
เออ เอ้ยไปครับน้อง มันเกินอ่ะ
เปิดหนังให้เปิดทีวีให้หน่อย
มันเกิน โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
เจอคนเจอคน
ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจบด้วย บ๊ายบาย